แล้วใครที่อยากจะเห็นนกลูกป้อนนะเดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ดูนะครับเพราะว่าน้องเขานะครับยังเป็นลูกป้อนอยู่แล้ว ยังบินไม่ได้นะครับโอเค ไว้ สวัสดีครับวันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาทุกคนนะครับมาย้ายน้องๆเขาไปบ้านใหม่กันนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมเนี่ยได้ตัวอะไร หลังจากที่ผมนะครับได้ทำการโพสต์ขายนกนะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับมารับน้องเขาไปนะครับ แล้วจะมีอยู่2ที่นะครับที่ผมเนี่ยจะไปส่งนกนะครับ หนึ่งที่เลยครับผมเนี่ยครับจะไปส่งนกด้วยตัวผมเองนะครับขายนกเองนั่นแหละครับ เลิฟเบิร์ด2ตัวที่เป็นลูกของมันแก้วกับสีเผือกแล้วก็ นกหงส์หยกอีก5ตัวนะครับผมนะครับจะเอาไปส่งที่ร้านนะครับเพราะว่าพี่เขาเนี่ยครับรับซื้อนกนะครับ แล้วใครที่อยากจะรู้นะครับว่าราคาที่ร้านเขารับซื้อ เป็นราคาเท่าไหร่หรือใครนะครับที่อยากจะขายนกนะครับ ตอนนี้นะครับราคานกเลิฟเบิร์ดที่เชียงรายนะครับอยู่ที่400 บาทถึง500 บาทครับ ก็จะขึ้นอยู่กับสีนะครับถ้าสีสูงมากก็จะแพงหน่อยนึงนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าราคาแพงสูงสุดเนี่ยครับคือเท่าไหร่ แต่เท่าที่ผมรู้นะครับก็คือ400ถึง500เนี่ยนะครับ นกหงส์หยกนะครับราคาก็จะอยู่ที่80 บาทถึง100 บาทนะครับแต่ผมไม่รู้นะครับว่าจังหวัดอื่นหรือที่ไหน ที่อื่นนอกจากเชียงรายนะครับเขารับซื้อเท่าไหร่นะครับผมรู้แค่ในจังหวัดเชียงรายเท่านั้นนะครับทุกคนครับแล้วนอกจากนี้ยังไม่พอนะครับยังเหลืออีก2กล่องนะครับ1กล่องกับตะกร้าอีก1ใบนะครับ ตะกร้าใบนี้นะครับก็จะเป็นนกฟอพัสสีกรีนเป็นลูกของอัญชันและใบตองนะครับเป็นนกลงรังแต่เปิดตอนนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยว หายวับไปเลยครับทุกคนครับ ราคาน้องเขานะครับก็จะอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับทุกคนครับดีใจไหมที่จะได้ย้ายบ้าน นี่เสียงตอบรับจากเรียกไหมที่คุณเรียกนะครับ แล้วอันนี้นะครับก็จะเป็นนกเลิฟนกฟอร์พัดลูกป้อนนะครับ จะราคาเนี่ยครับจะอยู่ที่ เท่าไหร่ ราคาของน้องเขานะครับก็จะอยู่ที่ 1,000 บาทเหมือนน้องเขาตัวนี้เลยนะครับแตกต่างแค่น้องเขาตัวนี้ครับเป็นลูกป้อนแล้วน้องเขาตัวนี้ครับ เป็นนกลงรังนะครับ แล้วใครที่อยากจะเห็นนกลูกป้อนนะเดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ดูนะครับเพราะว่าน้องเขานะครับยังเป็นลูกป้อนอยู่แล้ว ยังบินไม่ได้นะครับโอเค ไว้ ขู่ตั้งแต่เด็กเลยนะ โอ้ ไม่แน่ใจนะครับว่าขู่หรือเป็นอะไรครับแต่เอาเป็นว่า น้องเขานะครับขนเริ่มคุมแล้วนะครับ ผมก็ซื้อใบตองมาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอุ้ยแต่ว่าเด็กกว่านี้นิดนึงนะครับ ดีใจไหมที่จะได้ย้ายบ้าน กลัวน้องเขาตกนะครับใส่ก่อนดีกว่าครับทุกคนครับ อ่ะอยู่ในนี้ไปก่อนนะ แล้วก็ ปิด ราคาที่ทางร้านเขารับซื้อนะครับ ก็คือ700 บาทถึง1,000 บาทนะครับ ทุกคนนะครับ แล้วราคาเนี่ยครับก็จะอยู่แล้วแต่สีนะครับ ถ้าสมมติว่าสีสวยมากเนี่ยครับก็จะราคาสูงขึ้นประมาณหลักหมื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่า จะมีที่ไหนบ้างนะครับ ที่ผมไปส่งนกนะครับ โอเคครับ ไปกันเลย ตอนนี้นะครับมาถึงที่บ้านฟาร์มสัมพันธกิจแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะเอานกไปส่งพี่เขากันเลยดีกว่านะครับ โอเคไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมเนี่ยกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมานับตังค์ที่ผมเนี่ยครับ ได้ ค่าตัวน้องเขามานะครับว่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามานับกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ค่าตัวของน้องเขานะครับ1 2 3 3,000 บาทแล้วนะครับ แล้วก็100 200 300แล้วก็400 บาทนะครับ รวมคือ 3,400 บาทครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่ามีตัวอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยครับคือฟอร์พัทนะครับ2ตัว1ตัวนะครับก็ราคา 1,000 บาทนะครับ2ตัวก็ 2,000 บาทนะครับทุกคนครับ อันนี้เป็นสีกรีนนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมถึงราคา 1,000 นะครับ เพราะเป็นสีกรีนนะครับทุกคนครับ แล้วก็ยังมีนกเลิฟเบิร์ดนะครับ ที่ร้านเขาเนี่ยรับซื้อตัวละ500 บาทนะครับ2ตัวรวมกันเป็น 1,000 บาทนะครับ ก็ แบงค์1,000 3ใบนี้นะครับก็คือค่าตัวของ น้องฟอพัส2ตัวแล้วก็ น้องเลิฟเบิร์ดอีก2ตัวนะครับแล้วแบงค์ร้อย4ใบนี้นะครับเป็นค่าตัวของนกหงส์หยก5ตัวนะครับทุกคนครับร้านเขานะครับรับซื้อในราคา80 บาทครับและทุกคนอาจจะตั้ง คำถามว่าทำไมผมเนี่ยถึงขายนกนะครับทำไมไม่เลี้ยงไว้ จริงๆแล้วเนี่ยครับ ผมเนี่ยก็ต้องขายน้องเขานะครับเพราะว่าผมเนี่ยครับจะต้องเอาตังค์นะครับ มาเป็นทุนในการสร้างอย่างนู้นอย่างนี้เพื่อที่จะให้ฟาร์มผมเจริญเติบโตขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนครับ ใครที่สนใจจะเลี้ยงนกเป็นอาชีพนะครับก็เริ่มต้นจากนกที่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นนกหงส์หยกอะไรอย่างนี้นะครับนกหงส์หยกนะครับเป็นนกสายพันธุ์แรกเลยนะครับที่ผมนะครับ ทำการเลี้ยงนะครับจริงแล้วไม่ใช่นกสายพันธุ์แรกหรอกครับเป็นนกแก้วสายพันธุ์แรกครับเพราะนกสายพันธุ์แรกที่ผมเลี้ยงก็คือ นกกระจอกพวกนี้นะครับเพราะว่ามันตกลงมานะครับก็เลยรับเลี้ยงมาแล้วใครที่อยากจะเลี้ยงนกนะครับก็อย่าคิดแต่เรื่องเงินนะครับก็ต้องมีความรักให้กับน้องเขาด้วยครับอย่างเช่นผมเนี่ยครับรักแก้วจ๋าตายเลยครับ เนาะ แก้ว ไม่ยอมพูดกับผมแล้ว เสียใจ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย